สวัสดีค่ะ คนที่เกิดอยู่ในวันอังคาร กลับมาพบกับแม่มดน้อยอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นคลิปของเดือน ตุลาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของคนที่เกิดอยู่ในวันอังคารนะคะ ในเรื่องทั่วๆไป แม่มดน้อยนะคะ จะเน้นการอ่านพลังงานจากไพ่เป็นหลักนะคะ การดูดวงเป็นการดูดวงโดยรวมโดยทั่วไป แม่มดน้อยอยากให้เพื่อนๆนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังเยอะๆเราดูดวงเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต แต่เหนือสิ่งอื่นใดทุกสิ่งทุกอย่างมันจะต้องตั้งอยู่บนเหตุแล้วก็ผลของความเป็นจริงเยอะๆ อย่าให้หัวใจลงคำทำนายแล้วก็อย่าให้คำทำนายลงหัวใจ แม่มดน้อยขออนุญาตเลือกไพ่ไว้ให้เลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย อัศวินถือกระทา Wheel of Fortune สี่ถ้วย สามเหรียญ สองเหรียญ เจ็ดดาบ เก้าเหรียญ เจ็ดเหรียญ Trust Free yourself Engagement ไพ่หมายเลข สามสิบหก สำหรับดวงชะตาชีวิตนะคะของผู้ที่เกิดอยู่ในวันอังคารในเดือนนี้นะคะ ด้วยอิทธิพลของเจ้าไพ่ Wheel of Fortune นะคะ ไพ่ใบนี้คือตัวแทนของพรหมลิขิตนะคะ แล้วก็โชคชะตาจะนำมาซึ่งสิ่งดีๆในชีวิตนะคะ เรื่องนั้นจะเป็นโอกาสในเรื่องของการงานก็ได้นะคะ โชคในเรื่องของการเงินความช่วยเหลือจากใครบางคน รวมถึงโชคในเรื่องของความรักนะคะ เมื่อจักรวาลหยิบยื่นโอกาสหรือว่าสิ่งดีๆให้กับเราแล้วนะคะ สิ่งที่เราต้องทำก็คือรับโอกาสนั้นนะคะ จากจักรวาลมา ถึงแม้ว่านะคะสิ่งที่จักรวาลหยิบยื่นให้น่ะ อาจจะเป็นสิ่งที่เรามีความรู้สึกว่านะคะ ยังไม่ถูกใจเรา ยังไม่ตอบโจทย์เรานะคะ ใครจะไปรู้นะคะ จำไว้ว่าเมื่อมีไพ่ Wheel of Fortune ขึ้นมานะคะ จักรวาลท่านได้วางแผนไว้ให้กับคนที่เกิดอยู่ในวันอังคารแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ที่เกิดขึ้นไม่ใช่เหตุบังเอิญอย่างแน่นอนนะคะ รับโอกาสนั้นมานะคะ แล้วก็ทำให้ดีที่สุด ใครจะไปรู้นะคะ ว่าสิ่งนี้จะทำให้เรานะคะสามารถค้นพบเส้นทางเดินใหม่ๆในชีวิตของเราก็ได้นะคะ ถ้าเป็นในเรื่องของการงานนั้นนะคะ ใครที่กำลังรอในเรื่องของงานใหม่ไปสมัครงานเอาไว้นะคะ เพื่อนๆมีข่าวดีในเรื่องของการงานนะคะ แต่บางคนมีความรู้สึกว่างานที่เราได้น่ะยังไม่ตอบโจทย์เรายังไม่ถูกใจเรานะคะ ไพ่สี่ถ้วยเนี่ยเขาบอกว่าให้เราพยายามที่จะเปิดใจนะคะ ถ้าเราเองนะคะสามารถเปิดใจได้นะคะ ลองนะคะให้เราลองทำสิ่งที่เราคิดว่าเราทำไม่ได้ ใครจะไปรู้นะว่าเราเองนะอาจจะทำมันได้ดีก็ได้ ส่วนบางคนนะคะอาจจะมีโอกาสนะคะได้รับ งานเก่าๆนะคะ เหมือนกับโอกาสเก่าๆที่หลุดลอยไปแล้วในอดีตนะคะ วนกลับมาในชีวิตของเราอีก ในเรื่องของการเงินนั้นนะคะ มีไพ่เหรียญที่ค่อนข้างจะโดดเด่นขึ้นมานะคะ หลายใบเลย ไม่ว่าจะเป็นนะคะ ไพ่เก้าเหรียญ เจ็ดเหรียญ รวมถึงสามเหรียญนะคะ ไพ่สามใบนี้นะคะ จะนำมาซึ่งโชคในเรื่องของการเงินการงานในเดือนนี้จะสามารถสร้างเงินได้อย่างเป็นกอบเป็นกำบางคนสวนกระแสนะคะ ในช่วงจังหวะที่เศรษฐกิจฝืดเคืองแต่เราเองนะคะ สามารถสร้างรายได้ได้อย่างเป็นกอบเป็นกำเลยทีเดียว โดยเฉพาะนะคะ ใครที่ทำงานที่กินค่านายหน้า กินค่าคอมมิชชั่นนะคะ กินเปอร์เซ็นต์ ค้าขายออนไลน์นะคะ ซื้อมาขายไป งานที่เกี่ยวข้องกับทางด้านของการติดต่อสื่อสารงานราชการนะคะ งานรัฐวิสาหกิจก็ยังเป็นไปได้ด้วยดี แต่ถ้าเพื่อนๆทำงานประจำนะคะ เป็นพนักงานประจำอยู่ เดือนนี้เราจะมีความรู้สึกว่าเราเบื่อหน่ายนะคะ กับสภาวะแวดล้อมที่เรามีอยู่นะคะ ไพ่สี่ถ้วยต้องเปิดใจแล้วก็ปล่อยวางเยอะๆนะคะ ในจังหวะที่หลายๆคนตกงานนะคะ ถึงแม้ว่างานของเรามันจะน่าเบื่อแค่ไหน แต่เราเองก็คือคนที่โชคดีคนหนึ่งนะคะ ที่เรายังมีงานทำ สิ่งที่เราจะต้องระมัดระวังนะคะ ในเรื่องของการงานนั้นนะคะ ไพ่เจ็ดดาบขึ้นมาเนี่ยต้องระมัดระวังในเรื่องของศัตรูลับนะคะ การถูกกลั่นแกล้ง การถูกใส่ร้ายนะคะ รวมถึงใครบางคนที่เข้ามาเสนองานนะคะ หรือว่าจะเป็นโอกาสใหม่ๆให้กับเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของทำงานน้อยๆนะ ได้เงินเยอะๆที่มันดูเกินจริงมากจนเกินไป อันนี้ก็อยากจะให้พิจารณาให้มากเป็นพิเศษนะคะ ถ้าใครนะคะที่จะคิดริเริ่มนะคะ กิจการนะคะ ในช่วงเดือนนี้สามารถทำได้นะคะ แต่ปลายเดือนเนี่ยจะต้องวางแผนในเรื่องของการเงินให้ดีนะคะ เพราะว่าอาจจะมีในเรื่องของการเงิน ที่ค่อนข้างจะตึงมือนะคะ รายรับรายจ่ายอาจจะไม่ค่อยจะสมดุลกันสักเท่าไหร่ ในเดือนนี้ถ้าเราต้องการความช่วยเหลือนะคะ จะมีคนหยิบยื่นโอกาสแล้วก็ความช่วยเหลือมาให้กับเราแต่ในทางกลับกัน ไพ่หมายเลขสามสิบหกหมายถึงนะคะ จะมีใครสักคนหนึ่งเข้ามาขอความช่วยเหลือจากเรานั่นเอง ในเรื่องของสุขภาพนะคะ เดือนนี้จะต้องระมัดระวังในเรื่องของระบบช่องท้องนะคะ ลำไส้แล้วก็กระเพาะอาหารให้มากถ้าคนที่เกิดอยู่ในวันอังคารนะคะ พอมีเวลานะคะ แม่มดน้อยก็อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆนะคะ หมั่นสร้างบุญสร้างกุศล ไม่ว่าจะด้วยรูปแบบใดๆก็ตามนะคะ เดือนนี้บุญกุศลก็ยังหนุนนำทำให้คนที่เกิดอยู่ในวันอังคารได้รับสิ่งดีๆนะคะ แล้วก็มีโชคในเรื่องของการเงิน ถ้าใครเป็นคนที่ชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง เดือนนี้สามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้นะคะ ส่วนบางคนอาจจะได้รับข่าวดีในเรื่องของการได้รับมรดกตกทอด การเรียนการศึกษานะคะ มีความสำเร็จที่ดีนะคะ การเดินทางไม่มีอะไรที่น่ากังวล ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ เดี๋ยวแม่มดน้อยนะคะ ขออนุญาตเริ่มต้นที่คนที่มีครอบครัวก่อนเลยนะคะ สำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วนะคะ ความสัมพันธ์ในช่วงเดือนนี้จะต้องเน้นในเรื่องของการเปิดใจนะคะ ปล่อยวาง และก็การยอมรับตัวตนของกันและกันให้มากนะคะ สี่ถ้วยขึ้นมาหมายถึงความรักในช่วงเดือนนี้นะคะ จะทำให้เรามีความรู้สึกว่าเบื่อหน่ายนะคะคนรักนะคะ ไม่ค่อยจะสนใจความรู้สึกของเราเท่าที่ควร ต้องหมั่นเติมความหวานนะคะ ในชีวิตคู่แล้วล่ะ ไพ่เจ็ดดาบนะคะขึ้นมาพร้อมกับไพ่สองถ้วยแล้วก็ Wheel of Fortune นะคะแต่ถ้าใครมีคนรักนะคะที่มีปัญหากันมามีประเด็นกันมาในอดีตหรือว่าแยกกันอยู่นะคะหรือว่ามีคนรักนะคะที่ทำตัวนอกลู่นอกทางมาก่อนในเดือนนี้นะคะจักรวาลจะเปิดโอกาสให้คนทั้งสองคนปรับความเข้าใจกันนะคะการกลับมาของเขาหรือเธอในครั้งนี้นะคะแน่นอนเขากลับมาพร้อมกับข้อเสนอใหม่ๆนะคะเพื่อจะทำให้ความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะถ้าใครมีปัญหากับคนรักมานะด้วยอิทธิพลของเจ้าไพ่หมายเลขสามสิบหกนะหมายถึงความสัมพันธ์นะคะที่ยังต้องพึ่งพาอาศัยกันอยู่ยังตัดกันไม่ขาดจริงๆนะคะความรักเดือนนี้ต้องให้อภัยกันเยอะๆนะคะ สำหรับคนที่กำลังอยู่ในความสัมพันธ์นะคะบางคนกำลังคบหาดูใจนะคะอยู่กับคนที่เกิดอยู่ในราศีเมษราศีสิงห์ราศีธนูนะคะบางคนพบรักทางไกลเป็นรักต่างวัยนะคะส่วนบางคนนะคะกำลังศึกษาดูใจกับคนที่เกิดอยู่ในราศีนะคะธาตุดินนะคะราศี พฤษภนะคะราศีกันราศีมังกรนะคะความสัมพันธ์ในช่วงเดือนนี้นะคะมีไพ่ถ้วยขึ้นมาหนึ่งใบนะคะนั่นก็คือไพ่สี่ถ้วยนะคะแต่ละสองไพ่สี่ถ้วยน่าจะสื่อถึงในเรื่องของการได้สิ่งที่ไม่ถูกใจนะคะหรือว่าความรู้สึกเบื่อหน่ายนั่นเองในความสัมพันธ์นั้นนะคะคนรักในช่วงเดือนนี้น่ะอาจจะไม่ได้เป็นไปอย่างที่เราต้องการนะคะในเรื่องของความสัมพันธ์นั้นถ้าเราเองสามารถลดในเรื่องของความคาดหวังในตัวคนรักได้นะคะเดือนนี้ความสัมพันธ์ก็ยังเป็นไปในทิศทางที่ดีอยู่แต่ถ้าใครนะคะกำลังคบอยู่กับคนที่เกิดอยู่ในราศีธาตุไฟนะคะเหมือนกับเดือนนี้น่ะคนรักของเรานะคะเขาเองน่ะค่อนข้างจะโฟกัสไปที่ตัวของเขานะคะในเรื่องของการงานการเงินในการใช้ชีวิตส่วนตัวของเขามากกว่าในเรื่องของความสัมพันธ์อาจจะทำให้เรามีความรู้สึกนะคะน้อยใจแล้วก็ไม่ได้ดั่งใจอยู่บ้างแต่สำหรับบางคนนะคะที่มีประเด็นกับคนรักมาในอดีตนะคะไม่ว่าจะเป็นปัญหาใดๆก็แล้วแต่นะในช่วงเดือนนี้น่ะเหมือนกับคู่กรณีของเรานะคะ เขาจะคิดอะไรได้หลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะแบกดาบกลับมาแล้วนะคะถ้าใครที่คนรักทำตัวนอกลู่นอกทางนะคะเดือนนี้นะเราเองนะคะสามารถเล่นตัวได้เลยนะเพราะเขาเองนะคะ จะเป็นฝ่ายนะคะที่เข้ามาง้องอนเรานะคะจะเป็นฝ่ายที่เข้ามาขอโอกาสกับเราแล้วแหละนะคะสิ่งที่คนที่เกิดอยู่ในวันอังคารต้องการในความสัมพันธ์นั้นนะคะก็คือใครสักคนหนึ่งที่ทำให้เรามีความรู้สึกว่าเราสามารถไว้เนื้อเชื่อใจเขาได้นะคะแล้วก็เราต้องการความสัมพันธ์ที่มั่นคงแล้วก็จีรังยั่งยืนมากกว่าความสัมพันธ์ที่ฉาบฉวยจริงๆนะคะดังนั้นการกลับมาของเขาหรือเธอในครั้งนี้แน่นอนนะคะเขาหรือเธอกลับมาพร้อมกับข้อเสนอบางสิ่งบางอย่างนะคะที่จะทำให้ความสัมพันธ์ในครั้งนี้มีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็พัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะซึ่งแม่มดน้อยมองว่าคนที่เกิดอยู่ในวันอังคารหลายๆคนน่ะ ก็พร้อมนะคะที่จะเปิดใจแล้วก็ให้โอกาสเขานะเพราะหมายเลขสามสิบหกขึ้นมานะหมายถึงคนทั้งสองคนนะคะยังมีสายใยที่ผูกพันกันอยู่ สำหรับคนโสดนะคะ เดือนนี้มีไพ่ trust นะคะ engagement แล้วก็ free yourself ขึ้นมานะคะ trust มีความหมายถึงนะคะ ความไว้เนื้อเชื่อใจซึ่งกันและกันนะคะ ในความสัมพันธ์นั้นนะคะ สิ่งที่คนที่เกิดอยู่ในวันอังคารต้องการนะคะ ก็คือใครสักคนหนึ่งที่เรามีความรู้สึกว่านะคะ เราสามารถไว้ใจเขาได้ เชื่อใจเขาได้นั่นเองนะคะ ส่วน engagement เนี่ยเราเองนะคะกำลังมองหาความสัมพันธ์ที่ทำให้เรามีความรู้สึกว่ามั่นคง เป็นความสัมพันธ์ที่จริงจังนะคะ ไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่ฉาบฉวยอีกต่อไปนะคะ ส่วน free yourself เนี่ยในช่วงที่ผ่านมานะคะ คนโสดบางคนไปเจอในเรื่องประสบการณ์ของความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะคะทำให้เรามีความรู้สึกว่าฝังใจทำให้เรามีความรู้สึกว่าเรากลัวนะคะ ถ้าหากเราจะเปิดใจรับใครสักคนเข้ามาเนี่ยเราเองนะคะจะต้องการความมั่นใจก่อนนะคะ เป็นอันดับแรกว่าเราสามารถนะคะเชื่อใจแล้วไว้ใจเขาได้หรือเปล่านะคะ ความสัมพันธ์ครั้งนี้จะต้องเป็นความสัมพันธ์ที่ทำให้เรามีความรู้สึกปลอดภัย แต่ Free Yourself นะคะพยายามจะสื่อกับเราว่านะคะ อยากให้คนที่เกิดอยู่ในวันอังคารน่ะพยายามเปิดใจเยอะๆนะคะ อะไรก็ตามที่มันพันธนาการเราเอาไว้ทำให้เรารู้สึกกลัวนะคะ ข้อแม้ต่างๆที่ตั้งเอาไว้ในความรักนะคะ ในเดือนนี้อยากให้ทิ้งสิ่งเหล่านี้ไปให้หมดนะคะ เปิดใจ เพราะเดือนนี้นะคะจักรวาลจะนำพาใครสักคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตคนที่เกิดอยู่ในวันอังคารนะคะไพ่ Wheel of Fortune นะคะคือตัวแทนของโชคชะตาแล้วก็พรหมลิขิตนะคะ แน่นอนการเข้ามาของเขาหรือเธอคนนี้นะคะ ไม่ใช่สิ่งที่บังเอิญ แต่อาจจะไม่ได้ถูกใจคนที่เกิดอยู่ในวันอังคารนะคะ ด้วยอิทธิพลของเจ้าไพ่สี่ถ้วยนี่แหละ ไพ่สี่ถ้วยนะคะ หมายถึงการได้ของที่ไม่ถูกใจนะคะ คนที่เขาเข้ามาเนี่ยอาจจะไม่ใช่หนุ่มในฝัน ไม่ใช่นางในฝันนะคะ อาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่เรามีความรู้สึกว่าเขายังไม่ตอบโจทย์ แต่ถ้าเราเองสามารถเปิดใจได้นะคะ แม่มดน้อยมองว่านะคะ ความสัมพันธ์ครั้งนี้มีโอกาสพัฒนาเป็นความสัมพันธ์ที่มั่นคง ยั่งยืนนะคะ คนคนนี้ เป็นคนที่เราสามารถนะคะไว้เนื้อเชื่อใจเขาได้ ไพ่สามเหรียญนะคะ หมายถึงการเริ่มต้นนะคะ ถ้าเปิดใจได้มีโอกาสได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ แต่นอกจากนั้นนะคะ ไพ่สี่ถ้วยบางคนนะมีความรู้สึกว่าคนที่เราไปแอบชอบเขานะคะ ดูแล้วเขาเองก็ไม่ค่อยจะสนใจเราเท่าไหร่ แต่คนที่เรามีความรู้สึกว่าเราไม่ได้ สนใจเขานะคะ ไม่ได้ถูกใจเขาเนี่ย เขาเองก็พยายามที่จะเข้ามาใกล้ชิดเรานั่นเอง อันนี้แหละคือลักษณะของไพ่สี่ถ้วยนะคะ พูดง่ายๆนะคะ บางตำราเขาบอกว่าคนที่ได้ไพ่สี่ถ้วยนะมักจะเป็นคนที่ช่างเลือกในเรื่องของความรักนะคะ ถ้าใครนะคะไปแอบชอบคนที่เกิดอยู่ในราศีธาตุไฟนะคะ ราศีเมษ ราศีสิงห์ ราศีธนูนะคะ เหมือนกับเขาหรือเธอในช่วงนี้ก็อาจจะไม่ค่อยจะสนใจเราเท่าไหร่นะคะ ก็ปล่อยๆเขาไปก่อนนะคะ แต่ถ้าเป็นคนธาตุดินแล้วแล้วก็อาจจะพยายามที่จะเข้ามาหาเรามากขึ้นนะคะ คนธาตุดินก็คือคนที่เกิดอยู่ในราศีพฤษภ ราศีกัน ราศีมังกรนะคะ ความสัมพันธ์ในเดือนนี้นะคะ ค่อยๆศึกษาดูใจกันไปก่อนนะคะ เปิดใจเยอะๆนะคะ คนที่เกิดอยู่ในวันอังคารน่ะ แต่ถ้าเรามีความรู้สึกว่านะคะ เราเองยังไม่ถูกใจใครจริงๆนะคะ เราก็อาจจะโฟกัสไปที่เรื่องของการงานการเงินก่อนก็ได้นะคะ ก็ไม่ต้องเร่งรีบอะไรนะคะ ส่วนไพ่เก้าเหรียญนะ บางคนอยู่คนเดียวมาได้สักระยะหนึ่งแล้ว แล้วเรามีความรู้สึกว่านะคะ เราก็มีความสุขดีอยู่แล้ว อันนี้ก็ไม่เป็นไรนะคะ ส่วนไพ่เจ็ดดาบ แล้วก็ไพ่สองเหรียญขึ้นมาตามขึ้นมาพร้อมกับไพ่สามเหรียญแล้วก็ไพ่หมายเลขสามสิบหกเนี่ย ส่วนอีกพลังงานหนึ่งที่แม่มดน้อยเห็นนะคะ แม่มดน้อยว่าคนที่เกิดอยู่ในวันอังคารบางคนนะที่มีปัญหากับอดีตคนรักมานะคะ ในช่วงเดือนนี้อาจจะได้รับข่าวคราวนะคะ ของการติดต่อกลับมาของเขาหรือเธอคนนั้นเหมือนกับเขาเองน่ะยังจะมาวนมาเวียนอยู่ในชีวิตของเรานี่แหละนะคะ อันนี้ก็ตัดสินใจดีๆนะ แม่มดน้อยนะคะ ขอเป็นกำลังใจให้คนที่เกิดอยู่ในวันอังคารทุกคนมีความสุขนะคะ ขอให้สมหวังในทุกสิ่งทุกอย่างที่ปรารถนา ถ้าวันนี้ผิดพลาดประการใดนะคะ แม่มดน้อยก็ขออภัยด้วย แต่ถ้าชอบคลิปของแม่มดน้อยนะคะ รบกวนช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่มดน้อยทำคลิปต่อๆไป วันนี้ไปแล้วนะ สวัสดีค่ะ